รตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทาม
สาธุ
ิ
ต่อไปนี้จะเป็นการกล่าวถวายเทียนพรรษานะครับ ขอพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านว่าตามนะครับ ยัคเค
ยะเท
พันเต
พันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตัง
เอตัง
ปะที
ปะที
ปะยุคัง
ปะยุคัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อุโปสะ
อุโปสะ
ถาคาเร
ถาคาเร
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ปะทีปะ
ปะทีปะ
ยุคัสสะ
ยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับทราบ
โปรดรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวารไว้
พร้อมกับของบริวารไว้
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายคู่เทียน
แห่งการถวายคู่เทียน
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหล
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
ญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน ได้โปรดเมตตามารับเครื่องสังฆทาน ภัตตาหาร ของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อัฐบริขาร พระพุทธรูปองค์ประเสริฐ พระไตรจีวร เครื่องบูชาบวงสรวง และเทียนเข้าพรรษารวมทั้งชีวิตสัตว์ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีจิตอันเป็นกุศล ได้พากันประกอบพิธีในวันอาสาฬหบูชานี้ ให้ได้เกิดเป็นประโยชน์ เกิดเป็นบุญ เกิดเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ ขอได้โปรดเมตตารับข้าวของอันประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ และได้โปรดเมตตาประทานพร ให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลาย ผู้ปรารถนาความสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ ขอให้พรอันประเสริฐจงบังเกิดขึ้น ให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรการกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สิน โรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูกรรมร้ายเวรกรรมทั้งหลายให้หมดไป <coughs> สิ่งกีดกั้นกีดขวางทั้งหลายให้หมดไปความมืดมิดให้หมดไปขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้เกิดความผาสุกให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยสติด้วยปัญญาบุญบารมี ด้วยโชคลาภและปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรม ได้เป็นผู้มีปัญญาญาณเข้าถึงโพธิปัจจยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ ได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลได้ปิดประตูอบายภูมิได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานขอให้สิ่งที่ปรารถนาได้รับพรอันประเสริฐให้บังเกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บารมีอันมากมายรวมกระทั่งถึงอานิสงส์ที่ทำให้เกิดความผาสุกตลอดกาลและให้ได้รับความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมในที่สุดขอให้พ้นทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
สาธุ
สาธุ